เอาเอ๊ะกะทิไปไหนเนี่ย จะเปิดรายการอยู่แล้วเนี่ยกะทิ เอ้า
อาจารย์แบบ
นี่
หนูไปทำอะไรมาอ้าว
ไปไหนมานี่รายการจะมาแล้วทักทายทุกคนก่อนเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมชายเดียวเศรษฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์นะครับ
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสร้างเสริมจินตนาการทางด้านศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
นี่แล้วเมื่อกี้ไปไหนมาเนี่ยรายการจะมาอยู่แล้ว
เมื่อกี้กะทิไปเรียนวาดภาพกับรองศาสตราจารย์พีระพงษ์ กุลพิศาลเลยนะพี่ชายเดียว
อ๋อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ๋อแล้วกำลังเรียนวาดภาพอะไรกันอยู่เนี่ย
พวกเรา
อาจารย์เขาบอกจะเป็นแบบสำแดงใช่ไหมคะ
สำแดงพลังอารมณ์
อืม
สำแดงพลังอารมณ์เหรอครับอาจารย์ถ้างั้นผมจะต้องขอให้อาจารย์ช่วยเทรนด้วยอีกคนหนึ่ง
ก็ ได้ได้และดีใจนะที่มาสนใจการวาดภาพแบบนี้ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยรู้จักกันหรอกนะฮะ
อืม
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 แล้วที่สำแดงพลังอารมณ์ทางด้านการทางจิตรกรรมหรือทางการวาดภาพนี่
ครับ
ค่ะ
เขาจะเน้นว่าให้เราเป็นตัวของเราเองวัตถุที่เราเห็นหรือสิ่งแวดล้อมที่เห็นเป็นเพียงเครื่องมือ
ครับ
ค่ะ
งั้นเวลาเราวาดภาพพวกนี้เราจะต้องให้พลังของสีเป็นอันดับหนึ่งสีตามใจเรา
ครับ
อืม
ไม่ใช่สีตามวัตถุอย่างไร
อ๋อ แล้วท่ามกลางสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เนี่ยเราจะสำแดงอารมณ์อะไรดีครับอาจารย์
วันนี้ก็คิดว่าเอาง่ายๆก่อนคือจัดเป็นหุ่นนิ่งดอกไม้
ค่ะ
ดอกไม้นะครับอาจารย์
นะครับ ดอกไม้คือมีสีสันอยู่แล้วแล้วก็รูปทรง
อ๋อค่ะ
ฟอร์มอะไรของเขาก็ดูน่าสนใจนะ
ครับ
อาจารย์พีระพงษ์ใช้พู่กันระบายสีชั้นแรกด้วยการทิ้งร่องรอยของพู่กันบริเวณแจกันและดอกไม้ ด้วยเนื้อสีที่ข้นปัดไปมาอย่างสนุกสนานค่ะ
สังเกตว่าภาพพวกนี้เราจะใช้สีที่ข้นหน่อยไม่ใสนะฮะ
อืมค่ะ
ใช้สีข้นหน่อย
คือปาดปุ๊บป้ายเลย
ใช้ใช้สีภาษาทางการผสมสีเขาเรียก เป็นลักษณะสีที่เป็นก้อนนะ
อืม
ฮะ
โอเพคคือทึบแสง
ใช่ไหมอันนี้คือเรามองแค่เป็นรูปทรงไว้ก่อนหรือเปล่าคะใน
มองเป็นกลุ่มของสี
กลุ่มของสีไว้ก่อนอ๋อ
ตอนเริ่มต้นนี่ต้องมองเป็นกลุ่มของสีก่อนนะครับ
ค่ะ
ดีดีถามได้ดีมาก
อืม
นี่ลูกศิษย์ตัวจริงเลยเนี่ยนะ
ลูกศิษย์ตัวจริงเลย
ค่ะ
ดูกลุ่มของสีนะฮะ
ครับ
ถ้าออกเหลืองเราก็ถ้ามันเหลืองไม่ไม่ค่อยจัดเราก็ใส่เหลืองของเราไป
อืม
อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะใช้ชุดสีของเราเอง
ค่ะ
เมื่อสีชั้นแรกแห้ง อาจารย์พีระพงษ์ก็ใช้พู่กันระบายสีที่สว่างกว่า เติมรายละเอียดให้รูปทรงของแจกันและดอกไม้ ให้ดูพริ้วไหวมากขึ้นค่ะ
เรามีทิ้งร่องรอยไว้เพิ่มมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
เพิ่มเพิ่มมากขึ้นมันเท่ากับว่าการเราลงครั้งแรกเป็นการรองพื้นครั้งที่สองนั่นเอง
อ
อ่า
ื ม
แต่รองพื้นเป็นรูปนะฮะ
ครับ
มันมัน
ครั้งที่ครั้งครั้งที่หนึ่งนี่คือเอาแค่กลุ่มสี
ใช่ถูกต้องภาพต่างๆใช่
ครั้งที่สองก็คือจะมีการลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้น
มีเรื่องราวนะฮะ
ค่ะ
รายละเอียดที่มันสลับซับซ้อนนะอยู่ในโถแจกันนี่เราก็เห็นเยอะนะฮะ
อืมโถนี้
ครับ เย
เนี่ย้
อาจารย์สำแดงพลังอารมณ์เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ใช่
โอ้โหพลังนี่
เซ็นชื่อแล้วก็เอาละ complete แล้ว
ครับ
มากพลังอาจารย์นี่แบบว่าการให้สีนี่มันมากเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
โอ้
สนุกมากสนุกมาก
สนุกมาก
ครับสรุป
ครับ
ค่ะ
<coughs> นี่คือ ตอนที่เมื่อกี้เราคุยกันก่อนจะวาด
ใช่ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็นั่งสเก็ตได้อยู่เอาเป็นว่าเราสรุปกันอย่างนี้
ครับ
การวาดภาพ แบบ ลัทธิสำแดงพลังอารมณ์
ค่ะ
มีองค์ประกอบสำคัญอยู่สี่อย่างอันที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ต้องมีแบบ
อ๋อต้องมีแบบ
ต้องมีวัตถุที่เรามองเห็นคิดเองไม่ได้
ครับ
<laughs> อันที่สอง จะต้องเอาสีเป็นพระเอก สีนี้เราจะต้องเพิ่มพลังให้ ให้กับวัตถุ เช่นมันชมพูเราอาจจะทำเป็นแดงเป็นฟ้าเป็นอะไรมันเรื่องของเราอย่างที่สามก็คือจะต้องบิดเบือนรูปที่เรามองเห็นให้บิดเบี้ยวคล้ายๆกับเด็กวาด
ครับ
อ๋อ
อย่างที่สี่
ประการที่
อย่างสุดท้าย
สี่สุดท้ายต้องทิ้งริ้วรอยการทำงานไว้เช่น
ครับ
อ๋อ
รอยแปรงหรือรอยวัตถุที่เรา
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช้ในการระบายสี
อืมแบบสีเป็นก้อนอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะ ทิ้ง ต้องทิ้งริ้วรอยไว้
อืม
ภาษาทางศิลปะเขาเรียกว่าต้องทิ้งกระบวนการ
ทิ้ง
ครับ
เพราะเขาเป็นหนึ่งในวิธีการของ
กระบวนการ
process art
ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับที่เป็น
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอ
วิทยากรให้
อาจารย์
ให้โชคดีขอบคุณมากครับ
กับรายการเรานะครับขอบคุณครับ
พี่ชายเดียวคะเดี๋ยววันนี้นะคะกะทิจะพาไปดูภาพวาดสีน้ำที่แบบขนาดใหญ่เลยล่ะ
อืม ขนาดใหญ่เลยเหรอ
ถูกต้องไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะกะทิอยู่ที่หมู่บ้านศิลปินค่ะซึ่งเป็นศูนย์รวมของศิลปินท้องถิ่นเมืองหัวหินที่มารวมตัวกันสร้างสรรค์ผลงานเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ สำหรับไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะคือการชมการสร้างสรรค์งานภาพวาดสีน้ำขนาดใหญ่ซึ่งหาชมได้ยากค่ะโดยฝีมือของอาจารย์ทวีเกษางามไปชมกันเลยค่ะ อาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์กำลังจะวาดเลยใช่ไหมคะ
กำลังจะเตรียมสเก็ตงานสีน้ำ
เตรียม อ๋อ โอ้โห วาดภาพใหญ่ขนาดนี้นี่มีวาระพิเศษอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
อ่า อ่าก็ไม่ได้มีวาระอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วโดยธรรมชาติผมผมชอบวาดสีน้ำขนาดใหญ่ๆ
ค่ะ อ๋อ โอ
มาเป็นสิบสิบปีแล้วฮะ
้ อาจารย์คะแล้ววิธีการวาดภาพขนาดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ โดยใช้สีน้ำเนี่ยต้องมีข้อระวังหรือมีการควบคุมยังไงบ้างหรือเปล่าคะกว่าขนาดปกติทั่วไปค่ะ
โอ้โหแน่นอนนะเพราะว่าสีน้ำเนี่ยโดยธรรมชาติก็คือการการเขียนรูปด้วยน้ำแต่เป็นน้ำที่มีสีเขาเรียกสีน้ำใช่ไหมฮะเพราะธรรมชาติน้ำนี่คือไหลจากที่สูงหาที่ต่ำใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะ
อย่างงานชิ้นใหญ่ๆเนี่ยปกติสีน้ำทั่วไปเนี่ยเวลาเขียนเนี่ยศิลปินว่าเขาจะเขียนแบบสี่สิบห้าองศาวางบนโต๊ะ
อ๋อเฉียงเฉียงใช่ไหมคะอาจารย์
เฉียงวางเขียนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ สีน้ำมันขนาดใหญ่ผมไม่วางกันไม่ได้เพราะแขนผมไม่ถึง
อ๋ออ๋อ
มันใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใหญ่มาก
จำเป็นจะต้องเลือกใช้วิธีแบบเขียนแบบสีน้ำมันคือตั้งอย่างเงี้ย
อืม ยากกว่าไหมคะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ แน่นอนเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไงน้ำมันจะไหลจากที่สูงมาที่ต่ำ
ลงที่ต่ำค่ะ
ใช่ไหมฮะเช่นกรณีอย่างเงี้ย มันก็จะไหลลงมาอย่างเงี้ย
อ๋ออาจารย์สาธิตให้ดูเลย
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยมันก็จะไหลลงมาถ้าใส่ใส่ปุ๊บอย่างเงี้ยก็จะไหลลงมา นี่คือนี่คือปัญหาใช่ไหมฮะเราจะแก้ปัญหายังไงใช่ไหมน้ำมันไหลอย่างเงี้ยเพราะใหญ่ขนาดนี้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์อาจารย์มีวิธีการแก้ไขไงแก้ปัญหาไงคะ
ก็คือ ผมจะเลือกเขียนรูปตอนตีสี่
ต้องตีสี่เหรอคะทำไมต้องตีสี่คะอาจารย์
ตีสี่ฮะเพราะช่วงนั้นที่ สมองเรายังไม่มีเหตุผลยังไม่มีคำถามจาก ข้างนอกมา
เพราะอะไรทำไมยังไงอย่างเงี้ยใช่ไหม
สิ่งเราก็เออ สมาธิเราดีๆนิ่งๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะมาเขียนสมาธิสำคัญมากการเขียนสีน้ำฮะ
อาจารย์คะกะทิอยากชมภาพวาดสีน้ำขนาดใหญ่ที่แบบเสร็จสมบูรณ์ของอาจารย์แล้วรบกวนอาจารย์พาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ นี่นะคะอาจารย์อย่างภาพภาพนี้ค่ะ โอ้โห
ก็เป็นภาพสีน้ำที่ขนาดใหญ่
ใหญ่ ใช่ค่ะ แล้วเห็นแบบภูเขาสลับซับซ้อนกันอย่างนี้กะทิทายว่าต้องเป็นพวกประเทศแถบทิเบตอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ครับซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมลงทุนนั่งขับรถจากกาฐมาณฑุนะครับประเทศเนปาลถึงลาซาเลยฮะ
ค่ะ โอ้โห
ปีนป่ายระดับความสูง หกพัน เจ็ดพัน นะฮะ
จริงเหรอคะอาจารย์
ฮะเพื่อที่ไปเอาข้อมูลในการวาดรูปทุ่มเททุ่มเทมากฮะ
ทุ่มเทมากเลยค่ะอาจารย์
แล้วก็คุ้มกับสิ่งที่ได้รับเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวเองตั้งใจจะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง พุทธศาสนากับการต่อสู้
อืม
คนทิเบตกับคนจีนเนี่ย
อืมค่ะอาจารย์
ในประเทศทิเบตตอนนี้ที่มันรุนแรงมากนะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นในภาพว่ามีสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธกับเสรีภาพ
อืม
กับความอ้างว้าง
และนกบันไดอันนี้เกี่ยวอะไรคะอาจารย์คะนกกระดาษกับบันไดจีน
โดยโดยสัญลักษณ์เนี่ยเราจะเห็นการเรียกร้องสันติภาพจากทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองในญี่ปุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็จะพับนกกระดาษ
ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราที่ผ่านมาพับนกกระดาษไปโปรยใช่ไหมฮะเพื่อเรียกร้องสันติภาพ
อืมค่ะอาจารย์ ก็คือเป็นสัญลักษณ์แทน
ใช่
ค่ะ
แทนการต่อสู้แทนการเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพของคนนะฮะ
อ๋อค่ะอาจารย์
ส่วนบันไดเนี่ยถ้าไปในทิเบตปุ๊บเนี่ยจะเห็นบันไดรูปวาดบันไดตามโขดหินขึ้นภูเขานี่เยอะ น่าจะสื่อถึงการ ความอยากที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า
ค่ะ
ผมกำลังจะบอกว่ายากมากที่คุณจะเอาชนะคนทิเบตด้วยวัตถุ
อื
ด้วยสิ่งที่มหัศจรรย์ที่คุณกำลังสร้างยิ่งใหญ่ใหญ่โตเนี่ย
ม แค่ไหนก็สู้จิตใจ
สู้จิตใจไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ
โอ้โห ถือว่าเราโชคดีจริงๆนะครับที่ได้เห็นงานศิลปะที่มีคุณค่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับ และอีกเช่นเคยครับ เราจะไปดูกันว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาฝากกันบ้าง
และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของกะทิแล้วก็พี่ชายเดียวแล้วค่ะ
พบกับเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีในรายการ
สอนศิลป์
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปเล่นน้ำดีกว่า